อย่างที่รู้กันนะครับว่าคนเรากว่าจะกลายเป็นมหาเศรษฐีระดับโลกได้นั้นมันไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นง่ายๆเลยนะครับเพราะคุณต้องเจอกับอุปสรรคต่างๆอีกเป็นจำนวนมากที่อาจจะทำให้คุณต้องถอดใจกลางอากาศไปเลยก็ได้ และนี่ก็คือสิบอันดับมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกที่ครองแชมป์ The Richest People in the World ประจำปี สองพันยี่สิบ บุคคลเหล่านี้จะเป็นใครกันบ้างนั้นวันนี้ Secret ดีๆจะมาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกันชัดๆแล้วเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลยก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินหน่อยนะครับ เรามาเริ่มกันด้วยมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกอันดับที่สิบกันเลยนะครับเซอร์เกย์ บริน นักธุรกิจชาวรัสเซียวัย สี่สิบเจ็ด ปีคนนี้เป็นผู้ร่วมก่อตั้งสื่อเครื่องมือที่ช่วยในการค้นหาข้อมูลต่างๆผ่านระบบเว็บไซต์และเครือข่ายอินเทอร์เน็ตอันดับหนึ่งของโลกอย่าง Google และ Google นั้นก็ยังมีการพัฒนาสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเรียกได้ว่าเป็นองค์กรที่เติบโตไม่หยุดเลยจริงๆนะครับและมูลค่าทรัพย์สินที่เขาได้ถือครองนั้นก็จะมีมากถึง ห้าสิบเก้าจุดหก พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียว และที่ตามมาติดๆกับมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกอันดับที่เก้าอย่างโรเลนต์ เรลี่เพจ โรเลนต์ เรลี่เพจนั้นเป็นคู่บัดดี้เพื่อนซี้ของเซอร์เกย์ บรินที่ร่วมก่อตั้งอาณาจักร Google และเป็นบุคคลที่ทำให้ Google นั้นกลายเป็นเว็บไซต์หลักๆที่เหล่ามนุษยชาติบนโลกต้องเปิดเพื่อค้นคว้าสิ่งต่างๆตามที่ต้องการและนั่นก็ส่งผลให้เรลี่เพจนั้นมีมูลค่าทรัพย์สินถึง หกสิบเอ็ดจุดเก้า พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ และเราก็มาต่อกันด้วยมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกอันดับที่แปดคนนี้ก็เคยผ่านตำแหน่งมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกกันมาแล้วนะครับและชื่อของเขาก็คือคาร์ลอส เอสลิม คาร์ลอส เอสลิมเป็นนักธุรกิจนักลงทุนชาวเม็กซิกันที่มีการลงทุนเชิงอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมากรวมถึงธุรกิจด้านโทรคมนาคมที่ใหญ่ที่สุดในเม็กซิโกและด้วยการวางแผนเพื่อการลงทุนอย่างชาญฉลาดของเขานั้นทรัพย์สินมูลค่ากว่า หกสิบสี่จุดสี่ พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐก็ได้กลายเป็นของเขาไปอย่างเรียบง่ายเลยนะครับ มหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกอันดับที่เจ็ดนั้นก็คือเรลี่ เอลิสัน เรลี่ เอลิสันคือผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทด้านเทคโนโลยีที่ประสบความสำเร็จมาแล้วอย่าง Oracle Corporation และเขาก็ได้ดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ จนถึงเดือนกันยายน สองพันสิบสี่ และในช่วงเวลาดังกล่าวเขาก็ได้มีพนักงานในองค์กรกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน คนบวกกับมูลค่าทรัพย์สินกว่า หกสิบหกจุดหก พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐและนั่นก็ทำให้เรลี่ เอลิสันนั้นก็ได้กลายเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกอันดับที่เจ็ดไปโดยปริยาย มหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกอันดับที่หกนั้นก็เป็นใครที่ไหนไปไม่ได้นะครับนอกจากมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับว่ามาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนั้นเป็นผู้ก่อตั้ง Facebook และแน่นอนว่า Facebook นั้นก็ยังเป็นโซเชียลมีเดียอันดับหนึ่งของโลกอีกด้วยไม่แปลกใจเลยนะครับว่ามูลค่าทรัพย์สินของมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนั้นสูงถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐซึ่งมันก็สมกับการเป็นเจ้าพ่อ Facebook อย่างเขาเลยนะครับ มหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกอันดับที่ห้า อามันซิโอ ออเตกา อามันซิโอ ออเตกานั้นเป็นนักธุรกิจชาวสเปนิชที่เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Inditex Fashion Group ซึ่งเป็นธุรกิจเกี่ยวกับสายแฟชั่นและแฟชั่นเหล่านั้นพวกเราก็น่าจะรู้จักกันดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของทางซาร่าหรือมาซิโมและก็ยังมีแบรนด์อื่นๆอีกเป็นจำนวนมากทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นด้วยความพยายามและไม่ยอมแพ้ใครทำให้ตำแหน่งมหาเศรษฐีอันดับที่ห้าของโลกที่มีมูลค่าทรัพย์สินกว่า เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐได้กลายเป็นของเขายังไงล่ะครับ มหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกอันดับที่สี่เป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จระดับแนวหน้าเลยนะครับและชื่อของเขาก็คือวาร์เรน บัฟเฟตต์ วาร์เรน บัฟเฟตต์คือชายผู้เป็นนักลงทุนในตำนานที่มีมูลค่าทรัพย์สินกว่า แปดสิบเก้าจุดเก้า พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐแต่ถึงจะมีทรัพย์สินเยอะยังไงวาร์เรน บัฟเฟตต์ก็ไม่เคยลืมตัวที่จะให้ความสำคัญกับการอ่านหนังสือและเขามักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเพิ่มพูนความรู้และตัวเขาเองก็ยังเป็นเจ้าของบริษัท Berkshire Hathaway อีกด้วย เราก็มาถึงมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกอันดับที่สามกันแล้วนะครับและด้วยความมุ่งมั่นของเขาเขาจึงได้กลายเป็นซูเปอร์มหาเศรษฐีที่ครอบครองความมั่งคั่งของโลกเอาไว้นั่นก็คือบิลเกต บิลเกตเป็นผู้ก่อตั้ง Microsoft จนประสบความสำเร็จและเป็นมหาเศรษฐีระดับบิ๊กที่สองมือเต็มไปด้วยความมั่งคั่งของโลกและมูลค่าทรัพย์สินกว่า หนึ่งร้อยแปดจุดแปด พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐที่ได้ถือครองไปนั้นก็เป็นเพราะความมุ่งมั่นตั้งใจและทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ถึงเป้าหมายนั่นเอง มหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกอันดับที่สองเบอร์นาร์ด อาร์โน เบอร์นาร์ด อาร์โน คือผู้ที่มีมูลค่าทรัพย์สินมากถึง หนึ่งร้อยสิบสอง พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐซึ่งเขาเองนั้นก็เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังกระเป๋าแบรนด์เนมระดับ high-end ที่ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับอย่างหลุยส์วิตตองและเบอร์นาร์ดเองนั้นก็ยังเป็น ซี อี โอ ของ แอล วี เอ็ม เอช Moet Hennessy Louis Vuitton อีกด้วยและหนึ่งในบุคคลที่เบอร์นาร์ดยกย่องให้เป็นไอดอลในดวงใจก็คือวาร์เรน บัฟเฟตต์กับแนวคิดที่สุดบรรเจิดของเขานั่นเอง และเราก็จะมาปิดท้ายกับมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกอันดับที่หนึ่งกันนะครับ ซึ่งเขาก็เป็นคนที่ทำให้วงการธุรกิจของโลกได้เติบโตไปตามแบบที่ควรจะเป็น และนั่นก็ทำให้เขาได้ขึ้นแท่นเป็นมหาเศรษฐีผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ และชื่อของเขาก็คือเจฟ เบซอส เจฟ เบซอส เป็นเจ้าของเว็บไซต์ อีคอมเมิร์ซ อันดับหนึ่งของโลกอย่าง Amazon สิ่งสำคัญที่ทำให้ Amazon เติบโตได้อย่างต่อเนื่องนั้นก็เป็นเพราะแนวคิดของเขาที่มีการยึดมั่นในการจัดการลูกค้าให้เป็นศูนย์กลางทำให้เขาสามารถพัฒนาโซลูชันใหม่ๆที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้อย่างต่อเนื่องและมูลค่าทรัพย์สินที่เขาได้ถือครองนั้นก็ราวๆ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้า พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ และวันนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอติดตามชมกันได้เลย สวัสดีครับ